สวัสดีครับ
Hello Hello อยู่ไหนวันนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่หาด เฮ้ย ไม่ใช่
ไม่ใช่แหลมบาลีไฮวันนี้เราจะไปไหนกัน
เรากำลังจะไป
เกาะล้านเย้หมุนไปเห็นเลย
เกาะล้าน
ห้าบาท
ค่าเรือไม่ได้นะ
ก็ให้สามคนเลย
ไป
นี่ไงป้ายพัทยาด้วยข้างหลัง
โอเค โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว ถึงท่าเรือหน้าบ้าน
Let's go พี่เบนเดินเร็วๆค่ะ
อ๋อเว้ย
คือเราไม่ได้วางแผนว่าเราจะไปนอนที่ไหนเว้ย ซึ่งเราก็มา walk in ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า
นี่คือการ survival
โรงแรมไหนดี
ในเกาะล้าน
แต่ตอนนี้คือร้อนเหี้ยร้อนชิบหายเอา plan มากอะเอ้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้คาเฟ่มันขึ้นเยอะนะ แล้วก็มอไซค์เยอะมากค่ะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่บนนี้เขาก็ใช้มอไซค์ไปไหนมาไหน ตอนแรกก็เถียงกับเบนบอกว่าจะนอนที่ไหน ตาแหวนหรือว่าหน้าบ้าน <laughs> แล้วเราก็มาลองดูกันแถวหน้าบ้านนะคะ บ้านนี้บ้านคุณหลงเข้ามาในเมืองลับแลไป แอบแบบสนฟ้าดิใช่บ้านฟ้าใสมันหายไปไหน บ้านฟ้าใสอยู่ตรงไหนอะคะ
อ้าว
มันจะมีทางเข้ากำแพงฟ้าเหรอคะ ข้างๆก่อนเซนโตซาป่ะคะ อ๋อโอเคขอบคุณ
อ๋อโอเคขอบคุณมากครับป้า เราเดินเลยครับผม แห่ คนนี้นำครับ คนนี้นำ
วันนี้คือแดดกลางกระบาล ไม่ได้จองไว้มีห้องว่าง
อ๋อจะมาติดต่อข้างล่างใช่ไหมคะมีค่ะ
คืนเท่าไหร่อะ
หนึ่งของ
มันเห็นทะเลปะ
มันเห็นค่ะแต่มันเห็นเป็นฝั่ง เนี้ยค่ะมันไม่ได้เห็นแบบฝั่ง
มันเป็นแบบ
เอา
ไม่เอาไปดูตรงนู้นปะ
ปล่อยพัน
อืม
พันแปดค่ะพี่
ไม่มีที่เฟดหาทะเลเลยใช่ปะ
ไม่มีเลยค่ะมีแต่แบบนี้ค่ะแล้วก็มีอีกที่หนึ่งมันจะเป็นเห็นทะเลเหมือนกันแต่ว่ามันจะเป็นสระน้ำอยู่ด้านหน้าแล้วก็เป็นแบบทะเลมันไม่ได้ติดแบบระเบียงแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ
มันเป็นแบบเนี้ยเหมือนแบบนี้ใช่ไหมคะพี่แล้วก็มันก็เป็นสระว่ายน้ำเดินประมาณนะคะ
อันนั้นคืนเท่าไหร่อะคะ
อันนั้นพันมีสองราคาค่ะพันหกกับพันแปด
มีสระน้ำด้วยเหรอ
อืม
ใช่ค่ะมีสระน้ำ
อันนั้นมีสระน้ำให้เล่นด้วยอ่
ใช่
สระใหญ่มีมีรูปปะ
า อยู่ตรงไหนครับ
เดี๋ยวอยู่ฝั่งเนี้ยค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเปิด
โอเค
โอ้ย
เฮ้ยมีสระน้ำมันจะได้
รูปให้ดู
หน้าเมือกมากเลยตอนนี้
ลงน้ำ <laughs> ไม่ลงทะเลอะลงสระเนี่ย
ไม่ก็แค่พันแปดเองใช่ปะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่ามันมันก็เห็นฝั่งทะเลอยู่ใช่ไหม
มันเห็นนะคะพี่แต่ว่าระเบียงมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะ
อืม
อ่าอ่าเพราะว่ามันเป็นสระน้ำอะไรเงี้ยไหนขอดูหน่อยได้ไหมสระน้ำคือสระว่ายน้ำเลยเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะสระว่ายน้ำว่ายน้ำได้ค่ะ
โอ้ สวยสวยสวย
ประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อคือเป็นสระ
อืมอืม
ใช่ค่ะมัน
เป็นสระรวมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคได้
ลองไปดูไหม
ไปดูไหม
ไปดูก่อน
ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
โอ้ <laughs> กำลังใจเรา
อ๋อนี่เหรอเออดูดีจัง
อืม
เดี๋ยวลองดูก่อนก็ได้ค่ะ
อันนี้คือสระน้ำ
ใช่
ใช่ค่ะ
นี่แหละ ขอแช่ตัว
ตัวเอง
อืม
ตอนเย็นก็นั่งตรงนี้ได้ค่ะนั่งค่ะ
เออก็ได้นะ
สวยสวยเท่าไหร่นะคืนเท่าไหร่
อันนี้คืนเท่าไหร่นะคะพัน
พันแปดไอ้พันหกค่ะ
พันหกอืม จะได้จะได้ โอเคนะ
อ๋อแล้วห้องชั้นบนดูได้ไหมเอ่ย
ดูได้ค่ะชั้นบนชั้นแปด
ขอขอดูชั้นบนหน่อย
ได้
ข้างบนดีกว่า
อืม
เราชอบข้างบน
อืม ได้
เนอะ
ใช่
เพราะว่าข้างล่างสระว่ายน้ำเล็กกระตึง
โอเคโอเคข้างบน
เอาห้องนี้ก็ได้ค่ะ เย้ ขี่มอไซค์ แว้นแว้นแว้น ไม่เป็นเด็กแว้นแล้วนะคะ เราจะไปไหน
ไปหาตาแหวน
เดี๋ยวจะให้ดูทางนะ มันจะแบบขึ้นเขาไปนิดนึงแป๊บ อุ้ยอะไรอ่ะจอดใจ ฮะ
น้ำเปล่า
ตกใจหมดเลย เนี่ยตรงนี้มันจะมีจุดชมวิวตรงข้างหน้า ขับช้าๆนะมันจะลงแบบเหวเลย อ้าวเขาปิดเหรอ ไม่เดินขับไปตรงนี้จริงๆมันเป็นจุดชมวิวแต่เขาห้ามจอดแล้วอะ
อืม
จอดตรงนี้ได้ เขาห้ามจอดตลอดแนว ข้างหน้ามันจะลงไปเยอะอยู่นะอยู่ระวังนะโค้งอ่ะ ไปตรงกลางๆหน่อย ไปตรงกลางๆหน่อย ว้าย เสียวเบาๆ เบาๆเบาๆ ขวาก็ได้ โอ้น้ำเใส่นะ ใส่ปะ
ถึงแล้ว
โอ้ย
<laughs> ถึงแล้ว
จริงๆไอ้นั่นมันมีสไลเดอร์ด้วย
มาชม
เลยเราอยู่ตรงไหนละ
ตอนนี้เราอยู่ที่หาดตาแหวนเรียบร้อยแล้วนะครับผม
เฮ้ยแบบไม่มีคน
ข้างหลังนี่คือหาด
หาดส่วนตัว
สวยมาก น้ำแบบสีแบบใสมากเลย
ใช่ หาดส่วนตัวเวอร์จะเล่นน้ำกันไหม
เล่นดิ รออะไรมาถึงแล้ว โอ้โห นะนี่เป็นครั้งแรกที่ผมมานะเนี่ย ต้อง ไปว่ายตรงกลางทะเลนู่นเลย
ของเราล้านรอบแล้วอะทีเนี้ยแต่ว่าปกติคนเยอะนะคน่จีนโคตรเยอะเลยแต่นี่แบบไม่มีคน
ความยาวหาด ถึงนู น เงียบมาก
ลงน้ำไหม
ลงสิ รออะไรอ่ะ
ไปดิ
ไปดิ นี่ไง ง่ายจัง
บางวันมันก็ไม่มี
นี่ตัวเล็กนิดเดียว เขาเรียกปลาอะไรนะครับ
กั้งกะเพรา
กั้งกะเพรา หิวหิวกินกะเพราป่ะ <laughs> นี่ หลายตัวแล้วเนี่ย อันนี้ตกเมื่อไหร่คะเนี่ย เมื่อกี้เอง เมื่อกี้เอง โอ้โห ได้เยอะเลย ตัวเนี่ยหนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบตัวแล้วเนี่ย โอ้โห ยอด ทำนะ
น้ำใสอ่ะ น้ำใสเนาะ
ใส่ดิ
อ่ะเขาถ่ายให้ไหม
โอ้ยเล่นไม่ดิเล่นไม่ดิ
<laughs> ลากไป <laughs> แล้วใส่แว่นกัน อ้าว
ทุกคนบอกเลย น้ำแม่งใสสุดๆไปเลย เอาไปดิ ไปไปดิ ไปไป
เนี่ยเขาบอกว่าอะไรเส้นทางอันตรายหลีกเลี่ยงเส้นทางนี้แปดสองทุ่มถึงหกโมง เช้า
กอดดีๆเด้อ
มันจะ ไม่เขาก็ไม่เคยขึ้นมานะ สุดแล้ว
อุ๊ย
หาดเทียน
อืม ว้าว
อ๋อ
ว้าว
เอาเช็ด อ๋อนู้นมันต้องเดินไปตรงนู้นหรือว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไปก็ได้
หาดเทียน
ปะ นั่นน่ะ
ว้าว นี่คนเลย เงียบ
เออ
มาก สายไฟด้วย เทียน ไปนู้นได้ไหม
เราขี่ไปได้ป่าวะ
ได้นะได้ที่ไหนไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
ไปไหมดูไม่มีอะไร ไปหาดแสมดีกว่าไปไปตรงจานนั้นอะ อืม โอ้น้ำใส
ตรงนู้นไปได้ไหมครับ
อ๋อ
อ๋อต้องจอดมอเตอร์ไซค์แล้วเดินเข้าไปอ๋อ
ขี้เกียจเดิน
<laughs> มันมันคือหาดอะไรครับตรงนู้น หาดเทียนอ๋อ
อ๋อ น้ำก็ดูสวยดี
ปกตินี่มีคนเยอะไหมครับตอนนี้
ถ้ามันส่วนมากจะเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์มากกว่า
อ๋อวันเสาร์ถ้าถ้าตอนสมัยช่วงที่ยังไม่เป็นโคอ่าโควิด
อ๋อ
เยอะเหรอครับตรงนี้คือเงียบเนี่ยนะ
มันมีรีสอร์ทปะตรงนั้น
มีครับ
มีรีสอร์ทด้วย
มี ตัวไม่กูจะหัวเราะให้
เออ ไม่ได้ยินบ้าง
เหี้ยอะไรวะ
เห็นแล้วไม่เห็นแล้วอยู่นู่น ไป
ไปทางนี้จอดทางนั้น โอ้โหทำไมตรงนี้ฝั่งนี้คลื่นมันแรงกว่าวะ
ใช่ฝั่งนี้ขึ้นแรงมาก
ดูฝั่งนี้คลื่นแรงมากเลย ทำไมช่วงนี้มันมีแมงกะพรุนด้วยเนาะ ว้าว
สวัสดีครับ ใจเย็นเรามาดีเรามาดี
ทำไมต้องมาเห่าเราด้วยอ่ะ อ่ะ
เรามาดี นี่คือหาดแสม คลื่นจะแรงกว่าฝั่งนู้นมากเลยนะครับ โอ้ย แจ้งเตือนภัยระวังแมงกะพรุนพิษบริเวณชายหาด ฝั่งนู้นก็มีนะผมเล่นไปเรียบร้อยแล้ว ฝั่งนี้น้ำแรงมาก แต่น้ำแรง
ฮะ
น้ำแรง
น้ำมันแรงมากแล้วดูดินน่าจะลึกอะ
ใช่
นะ
เออ โอเคตอนนี้เราก็ถึงหาดนวลแล้ว
อันนี้ก็น้ำแรง
หาดนวล นวลนวลน้อง ว้าวว้าวพระอาทิตย์ก็จะตกดินแล้วนะครับผม ก็ ยังใช้ได้ครับ น้ำแรงเลยทีเดียว
หาดนี้มันเจ๋งสวยดีเนาะ
สวยสวย แกว่งหน่อยแกว่งหน่อย
โอ้ ว้าวว้าว อืมสวยมาก มันเป็นโอ้ย
โอ้
มันเป็นเสาไฟปะ
อันนี้สุดแล้วครับเนี่ย สุดแล้วครับ
สุดแล้วครับผมอันนี้พวกผมก็หลงทางกัน
อ๋อ
หาดนวลตรงไหน
นี่ตามล่าหาดเหมือนกันนะครับ
อืม
ไม่ไม่รู้ว่าลงลงไปฝั่งนู้นไม่รู้ไปไหนครับถ้าไป
เนี่ยผมว่าจะลองไป
ขวา อ๋อโอเคครับคือแสดงว่าขึ้นมาทางนี้เหมือนกันใช่ไหมครับอ๋อ
ทางนี้เหมือนกันครับมันจะไปอยู่ได้ มาทุกขึ้น หลงทางก็มูอยู่นี่
นู่นต้องไปตรงนู้น
แต่ตรงนี้ก็สวย นี่ก็สวยครับพี่
ครับผม
เออเออตรงนี้
ครับ
ลงตรงนี้ถ่ายรูปได้
ครับได้ครับผมมากครับ
ครับผม
ครับ
เหมือนท็อปเลยอ่ะ
เออ
เหมือนนะ
ใส่อยู่ปะเนี่ย
ใช่อยู่อ่ะ ดูสิเออ
นี่เราก็ ว้าว
โอ้ยตรงนี้มันนู่นอยู่มันต้องเชื่อมต่อกับตรงนู้น
no
นี่ก็ได้
ตรงนี้แหละง่ายดี รอดไปเลย เอารอดมา
เห็นพุงเราไหม
เราเห็นหมดอะถ่ายหมดอะ
โอ้ย
คือมันสวยมากจริงๆทุกคน นู่นพัทยาใช่ไหม สวัสดีเช้าวันที่สองของเรานะครับ วันที่เรากำลังจะกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกว่าเป็นยังไง วันนี้น้ำลงไปไกลมากจากเมื่อวานนะฮะน้ำอยู่ตรงเนี้ย ติดติดกับเราเลย นู่นวันนี้น้ำลงไปนู่นเลย อากาศกำลังดีครับ ช่วงเช้าๆนี่ฝนตกหนักมาก ตกแบบมองไม่เห็นเลย ไม่เห็นสักด้านเลยอ่ะ คือแบบขาวทั้งหมดเลย
กระเป๋าหนักหน่อย
ไป ถึงเวลากลับบ้านแล้ว
กลับบ้าน
<laughs>
สามสามล้อพ่วงข้าง
บ๊ายบาย